สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆกับช่อง YouTube Saranromcoinchannel นะครับ ช่องนี้รับซื้อเหรียญนะครับ ก็ช่องทางการติดต่อนะครับ แจ้งไว้เลยนะครับ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หนึ่ง สอง สี่ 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 สาม แล้วก็อีกหนึ่ง ไลน์ ไอ ดี นะครับ Saranrom แปดแปดแปด นะครับ เหมือนเช่นเคยนะครับ ผมจะขึ้นตัวหนังสือไว้ให้นะครับ ว่าช่องทางการติดต่ออ่าติดต่อยังไง เน้นติดต่อทางไลน์นะครับ ส่งรูปเหรียญมาแล้วผมจะทยอยตอบกลับนะครับ ไม่ได้ตอบกลับทันทีเลยที่ท่านส่งมานะครับ จะทยอยตอบกลับทุกๆท่านนะครับ ช่อง SaranromCoinChannel นะครับ เป็นช่องที่เน้นรับซื้อเหรียญนะครับ ผมรับซื้อมาเพื่อที่จะขายนะครับ ยังไงผมก็ต้องรับซื้ออยู่แล้ว ถ้าเหรียญที่ส่งมาเป็นเหรียญที่ผมประกาศรับซื้อนะครับ แล้วเหรียญที่ผมประกาศรับซื้อก็ไม่ได้หายากจนเกินไปนะครับ เป็นเหรียญที่พบเจอกันง่ายในชีวิตประจำวันนะครับ เจอก็เก็บสะสมไว้นะครับ แต่ก่อนอื่นเพื่อนๆต้องมารู้ก่อนนะครับว่า เหรียญที่ช่องผมรับซื้อมีเหรียญอะไรบ้างนะครับ จะได้แบบ ไม่สับสนนะครับกับหลายๆช่องที่ทำคลิปออกมานะครับ อยากขายช่องผมก็ ดูคลิปช่องผมหรือช่องผมนะครับ ดูคลิปเหรียญที่ช่องผมรับซื้อนะครับ จะได้แบบเข้าใจที่ตรงกันนะครับ ก็ คลิปนี้นะครับ นี่นะครับ อันนี้คือซื้อมานะครับ อันนี้มาจากเชียงใหม่นะครับ นี่นะครับ เมืองเชียงใหม่นะครับ อันนี้ผมซื้อมานะครับ ก็มีสองส่วนนะครับ คือเดี๋ยวแกะแกะแกะไปด้วยเลยนะครับ จะได้ไม่เสียเวลานะครับ คือผมเป็นพ่อค้านะครับ ผมมีสองส่วนนะครับ ก็คือรับซื้อด้วยแล้วก็หาซื้อด้วยนะครับ ถ้าเหรียญที่ ในกลุ่มซื้อขายเขาขายกันไม่แพงนะครับ ผมสามารถมาซื้อและผมสามารถที่จะซื้อแล้วนำไปขายต่อได้นะครับ ผมก็จะซื้อนะครับ ผมก็จะวนเวียนอยู่ในกลุ่มซื้อขายด้วยนะครับ แล้วก็มารับซื้อทางช่อง YouTube ด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ขอแจ้งนิดนึงนะครับ วันนี้บันทึกคลิปวันที่ ยี่สิบ นะครับ วันพุธที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็จะได้อ้างอิงราคาณปัจจุบันวันที่บันทึกคลิปด้วยนะครับ แล้วก็ จะจะจะให้ดูด้วยนะครับว่ามีเหรียญส่งมาจริงๆนะครับ อันนี้ก็อ่ะ เดี๋ยวแกะดูเลยนะครับ ค่อนข้างจะเหนียวนะครับ นี่นะครับ อ่าหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่ามีเหรียญอะไรบ้างนะครับ ที่ผม ซื้อมานะครับ อันนี้ ส่วนใหญ่จะเป็นเหรียญหมุนเวียนนะครับ แล้วก็เป็นเหรียญหมุนเวียนที่หาได้ไม่ยากจนเกินไปนะครับ ราคาอาจจะไม่สูงนะครับ แต่ก็คือเน้นปริมาณนะครับ เพื่อนๆสามารถเก็บไว้เหมือนเหรียญเนี่ย เหรียญเรือหงส์นะครับ ปีสามสิบเนี่ยสภาพเนี้ยนะครับ อันนี้ก็คือไม่ใช่เหรียญตัวหลักๆที่ผมรับซื้อนะครับ แต่ก็คือเก็บสะสมไว้เยอะๆนะครับ ถ้ามีเป็นร้อยหรือว่าห้าสิบเหรียญค่อยส่งมาขายก็ได้ เพราะว่าราคามันจะไม่สูงนะครับ เหรียญเรือหงส์ปีสามสิบนะครับ ผมรับซื้ออยู่เหรียญละสิบบาทนะครับ ยังพบเจออยู่นะครับ เหมือนตัวเนี้ยห้าบาทขายได้สิบบาท เพื่อนๆก็กำไรห้าบาทนะครับ อันนี้ขอแจ้งไว้ก่อนนะครับ ว่าอยู่ที่มุมมองนะครับว่าอยู่ที่มุมมอง อยู่ที่เพื่อนๆคิดว่าคุ้มค่าหรือเปล่า ถ้าคุ้มค่าที่จะขาย ผมก็ยินดีรับซื้อ แต่ถ้าคิดว่าไม่คุ้มค่า ก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรเลยครับ ก็เก็บไว้ไม่ต้องส่งมาขายนะครับ อันนี้ให้ดูนะครับว่าอ่ามีส่งมาขายนะครับ นี่นะครับ แล้วก็มีสามสี่ มีห้าสามนะครับ น่าจะมีอีกนะครับ อันนี้ดูเป็นถุงก่อนนะครับ อ่า ปีห้าสิบนะครับ อันนี้หนึ่งร้อยเหรียญนะครับ สองบาทสีเงิน รับซื้อแค่ปีห้าสิบนะครับ ที่เป็นเหรียญปกตินะครับ สองบาทสีเงิน รับซื้อแค่ปีห้าสิบนะครับ รับซื้อเหรียญละหกบาทนะครับ ชัดเจนนะครับ ชัดเจนเหมือนเดิมนะครับ รับซื้อเหรียญละหกบาทนะครับ รับซื้อไม่สูงนะครับ เพราะว่าผมขายออกเหรียญละแปดบาทนะครับ ช่องทางการขายใครที่ต้องการซื้อเหรียญจากผมนะครับ ไปติดตามได้นะครับ ทางช่องผู้ชายขายเหรียญนะครับ ไปดูซิว่าซื้อหกแล้วขายแปดจริงไหม หรือว่าซื้อหกแล้วแอบไปขายสิบ ลองไปดูนะครับ ลองไปดูผมขายทางช่องผู้ชายขายเหรียญนะครับ ซึ่งออยากรู้ราคาไปดูได้นะครับ ก็ถึงไม่ไปซื้อเหรียญช่องผู้ชายขายเหรียญก็ไปเช็คราคาไปดูราคาที่ผมขายได้นะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็คือได้มาอีกหนึ่งร้อยเหรียญนะครับ สองบาทปีห้าสิบสีเงินนะครับ แล้วก็ดูซิมีอะไรอีก อันนี้มัดยางแยกมาเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวเทอันนี้มาก่อน หนึ่งส่วน ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเหรียญพวกนี้ครับ เหรียญ อ่า สี่สอง อ้อ มีสี่หนึ่งด้วย อันนี้คือผมก็จำไม่ได้นะครับ ว่า ว่าเหรียญอะไรบ้างนะครับ เพราะว่าผมสั่งซื้อไปหลายคนนะครับ แต่ว่าพอ พอ พอดูว่า เออ พอแกะเหรียญ พอดูหน้ากล่องว่าส่งมาจากจังหวัดไหน ความจำก็จะค่อยๆกลับมานะครับ ว่า เออ ซื้อมาจากใครนะครับ เพราะว่าเหรียญมันจะคล้ายๆกันนะครับ เหมือน เหมือนเหรียญสิบปีสี่หนึ่งเนี่ย ก็จะมีส่งมาเยอะนะครับ ส่งมาบ่อย เหรียญสิบพวกเนี้ยจะส่งมาบ่อย ผมก็อาจจะจำแต่ละท่านไม่ได้ว่าท่านส่งมาเท่าไหร่นะครับ กี่เหรียญกี่เหรียญ แต่คือหลายๆท่านที่ส่งมาขาย ผมจะให้ใส่เลขที่บัญชี แล้วก็ส่วนใหญ่จะให้เขียนรายละเอียดมาเลยนะครับ เพื่อที่จะได้ง่ายต่อการโอนเงินกลับไปให้ท่านนะครับ นี่นะครับ สี่หนึ่ง สี่หนึ่ง อันนี้ให้ดูผ่านๆนะครับ ไม่ ไม่ อาจจะไม่ได้แยกให้ดูนะครับ ปีสามสี่นะครับ อันนี้ปีสี่สามอันนี้เหรียญดำรู้สึกว่าน่าจะ น่าจะแถมมานะครับในราคาหน้าเหรียญนะครับเพราะว่าผมผม น้องเขาเคยส่งเหรียญดำมาแบบนี้นะครับแล้วผมแจ้งไปว่าถ้าเหรียญดำแบบเนี้ยคือผมไม่ได้รับนะครับเพราะว่ามันสภาพมันมาแบบเนี้ย ผมซื้อเข้าเหรียญสิบห้าบาทนะครับผมไปขายออกเหรียญละยี่สิบกำไรผมห้าบาทซึ่งถ้าได้เหรียญดำมาแบบนี้ผมก็ไม่ได้ขายให้ลูกค้านะครับเพราะว่าผมก็ไม่อยากจะขายนะครับถ้ามาแบบนี้คือผมก็จะไม่ได้อะไรนะครับผมก็เลย อขอความกรุณานะครับหลายๆท่านนะครับให้เช็คเหรียญให้ผมสักนิดนึงนะครับถ้าเป็นแบบนี้ก็คือเอาไปใช้ได้เลยนะครับผมไม่ได้รับซื้อนะครับเนี่ยถ้าเป็นสภาพแบบนี้นะครับ แล้วก็มีอ่านี่สี่สาม ห้าสามพอจะมองเห็นไหมครับอันนี้สามเจ็ดถ้าเป็นปีสามเจ็ด มันต้องมีอะไรนะครับปีสามเจ็ดนะครับส่วนใหญ่ที่อ่าพิเศษคือมันจะมีเนื้อเกินด้านหน้านะครับ อ่าเห็นไหมครับมีจริงๆด้วยตรงพระเศียรนะครับเห็นไหมครับปีสามเจ็ดนะครับเป็นปีที่แบบ อ่าเนื้อเกินด้านหน้าจะค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ สี่สาม สี่สองนะครับสี่สอง แล้วก็สี่สาม อันนี้ให้ดูผ่านๆนะครับสี่สอง สี่สาม อ่าสี่หนึ่ง สี่สอง สี่สอง สี่สาม อ่าเนี่ยครับเห็นไหมครับเนื้อเกินด้านหน้าส่วนใหญ่ที่ที่พบเจอกันนะครับจะเป็นจะเป็นปีสามเจ็ดนะครับอันนี้ก็คือเป็นข้อสังเกตเล็กๆน้อยๆนะครับซึ่งมันมันน่าจะอยู่ที่ปีพศสองห้าสามเจ็ดนะครับอยู่ที่บล็อกหรืออะไรสักอย่างนะครับเพราะว่า มีออกมาเยอะนะครับเพื่อนๆลองสังเกตดูปีสามเจ็ดจะมีเนื้อเกินด้านหน้าเยอะนะครับ อันนี้ก็ปีห้าสาม ห้าสาม สี่สี่ อ่าสี่หนึ่งนะครับเดี๋ยวดูว่าได้สี่หนึ่งกี่เหรียญนะครับคลิปนี้ อันนี้ อ่าหน้าชำรุดไปนิดนึงนะครับ อ่าอันนี้ก็สามเจ็ดอีกแล้วเห็นไหมครับเนื้อเกินด้านหน้า อ่าสี่หนึ่งเดี๋ยวดูเดี๋ยวมาดูอ่าสี่หนึ่ง สี่หนึ่งโอ้โหสี่หนึ่งหลายเหรียญนะครับสี่หนึ่งอีกแล้ว นะครับ โอเคมาดูตัวหลักๆกันดีกว่านะครับดูดูสี่หนึ่งคลิปนี้อ่าได้สี่หนึ่งมากี่เหรียญหนึ่ง สองสามสี่ ห้า หก เจ็ด อ่าได้แปดเหรียญนะครับสิบปีสี่หนึ่งนะครับเดี๋ยวขอแจ้งราคาตัวหลักๆแล้วกันนะครับสิบปีสี่หนึ่งนะครับผมรับซื้ออยู่เหรียญละแปดสิบถึงหนึ่งร้อยบาทนะครับ นี่นะครับ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย บาทนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่หลักๆจะซื้ออยู่ แปดสิบ นะครับ เพราะว่าผม จะขายออกในราคาเหรียญละหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะครับ ผมจะขายราคานี้นะครับ แล้วก็ผมก็จะซื้อราคาประมาณนี้นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ใครที่บอกว่าซื้อถูกซื้อถูกก็ไม่เป็นไร ผมก็ไม่ซีเรียสนะครับ ผมก็ ไม่ค่อยได้สนใจนะครับ เพราะผมเน้นเน้นเน้นทำของผมนะครับ เป็นสไตล์ของผมนะครับ การจะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ เราต้องชัดเจนนะครับ เราต้องมั่นคงนะครับ เราต้องไม่หวั่นไหว แต่ว่าไม่ใช่ว่าเราไม่รับฟังความคิดเห็นของคนอื่นนะครับ ผมรับฟังนะครับ ถ้าเกิดว่าคอมเมนต์มีประโยชน์ คอมเมนต์เป็นข้อเสนอแนะที่ดีนะครับ อันนี้คือผมรับฟังนะครับ ไม่ใช่ว่าผมมั่นคงไม่สนใจ ผมพูดบ่อยๆว่าผมไม่ค่อยสนใจ คือไม่สนใจสิ่งที่มันไม่ดีนะครับ อะไรที่มันดีที่มีคนมาเสนอเสนอแนะ อันนั้นคือเราต้องเก็บมา เก็บมา เก็บมาคิด เก็บมาทำนะครับ อันนี้ก็คือแบบมันเป็นหลักง่ายๆนะครับ สำหรับชีวิตคนทุกคนเลยนะครับ ก็ อะไรที่ดี คำแนะนำที่ดีนะครับ เราควรเอามาคิด นะครับ อันนี้คือแบบ เป็นสัจธรรมนะครับ ส่วนอะไรที่ไม่ดี อะไรที่ไม่จริง เราปล่อยผ่านไปนะครับ อันนี้ไม่แน่นะครับ เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวต่อไปช่องสลาลมอาจจะเป็นช่องธรรมะก็ได้นะครับ <laughs> อันนี้ขำๆนะครับ เพื่อนๆก็อาจจะสอดแทรก ปรัชญาชีวิตหรือว่าแบบ ประสบการณ์อะไรแบบข้อคิด อ่า อาจจะเป็นช่องแห่งข้อคิด อ่า ดำเนินชีวิตก็ได้นะครับ ต่อไป แต่ แต่คงอีกสักพักหนึ่งนะครับ ก็ช่วงนี้ขอรับซื้อเหรียญมาขายก่อนนะครับ นี่นะครับ ก็ได้มานะครับวันนี้สิบปีสี่หนึ่งนะครับ ก็อันนี้ก็คืออย่างที่กล่าวไปนะครับ เหรียญ เหรียญที่ช่องผมรับซื้อนะครับ SaranromCoinChannel นะครับ ผมรับซื้อเหรียญมาเพื่อที่ผมจะไปขายนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีเหรียญที่ผมรับซื้อนะครับ ผมก็ยินดีรับซื้อนะครับ อันนี้ก็คือราคาที่เราคุยกันแล้วโอเค พอใจทั้งสองฝ่ายก็คือผมยินดีรับซื้อนะครับ ก็ ผมอยากขายเหรียญให้ได้เยอะๆ ผมจึงมาเน้นรับซื้อเหรียญที่ทุกๆท่านมีโอกาสเจอได้จริงๆ แล้วก็มีโอกาสส่งมาขายได้ทุกวันทุกวันทุกวันนะครับ ผมก็เลือกที่จะทำรับซื้อเหรียญหมุนเวียนตัวนี้นะครับ ลองลองสังเกตดูได้นะครับ เหรียญที่หายากๆ มันจะมีไม่กี่คลิปของผมนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเหรียญพวกนี้นะครับ ที่ทุกคนมีโอกาสเจอนะครับ จริงๆ ผมเน้นรับซื้อเหรียญตัวนี้นะครับ ถ้าท่านใดที่ต้องการจะขายหรือต้องการที่จะสร้างรายได้นะครับ อยากมีรายได้ อยากขายทุกวัน อยากขายทุกอาทิตย์ เดือนหนึ่งขาย อาทิตย์ละครั้ง เดือนหนึ่งขายสี่ครั้ง อยากมีรายได้เดือนหนึ่งสี่ครั้งนะครับ เพื่อนๆดูคลิปของผมนะครับ แล้วก็หาเหรียญที่ผมรับซื้อนะครับ ด้วยวิธีใดก็แล้วแต่นะครับ ด้วยวิธีที่เพื่อนๆไปติดต่อตามร้านค้า ทำโบชัวตัวนี้รับซื้อเหรียญเหมือนผม ตอนที่ผมเริ่มแรกๆนะครับ ไปคุยกับร้านค้าที่สนิทนะครับ แล้วเราก็ อ่าบอกเขาว่าปีพศไหนที่เราต้องการเรารับซื้อแบบนี้แบบนี้นะครับ ถ้าท่านมีร้านประจำสัก สี่ห้า ล้านนะครับ รับรองนะครับ ท่านจะมีรายได้เข้ามานะครับ พอท่านเริ่มมีรายได้ พอท่านท่านเริ่มมีเหรียญนะครับ ท่านก็จะเริ่ม up level จากส่งมาขายผม ท่านอาจจะไปเปิดเพจขายเอง ซึ่งมันจะมีกำไรเยอะกว่า อันนี้คือเป็นแนวทางที่ผมมานำเสนอ ผมมาแบ่งปันความรู้นะครับ มันต้องเป็นไปทีละ step นะครับ ลองศึกษาดูสิ่งที่ผมพูด มันทำได้จริงไหม แต่ผมขอยืนยันว่ามันทำได้จริง เพราะว่าอะไร เพราะว่าผมก็ทำอยู่ แล้วผมก็ ทำ ทำมาสำเร็จแล้ว จนมาถึงจุดนี้นะครับ ก็อาจจะไม่ได้สำเร็จแบบสูงสุดนะครับ แต่ก็คือความสำเร็จในระดับที่ผมพอใจนะครับ อาจจะไม่ได้ดีเท่ากับช่องอื่นๆ ช่องใหญ่ ๆ แต่เราก็ควรพอใจในสิ่งที่เรามีนะครับ ผมทำตรงนี้คือผมพอใจ ผมถือว่าไม่ได้สูงสุด แต่ก็คือเป็นจุดที่เราพอใจนะครับเพื่อนๆ ลอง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 ไป ยังไงอะ ลองไปคิด ลองไป ลองไปดูนะครับว่าสิ่งที่ผมพูดมันเป็นจริงไหมนะครับ ผมมาหลอกลวงหรือเปล่านะครับ ก็ ลองลองดูนะครับ กับเหรียญที่ผมประกาศรับซื้อนะครับ เหรียญพวกนี้ ทุกท่านมีโอกาสพบเจอ นะครับ มีโอกาสพบเจอจริงๆนะครับ เพราะว่าใช้กันทุกวันนะครับ เนี่ยครับ ก็ลองลองลองศึกษาดูนะครับสำหรับท่านที่ต้องการจะสร้างรายได้ หรือว่าท่านที่ต้องการจะเก็บสะสมก็ได้ทั้งสองอย่างนะครับ ขอแจ้งนิดนึงนะครับ ผมเน้นรับเหรียญที่ ขายได้เร็ว ขายได้เลยวันนี้นะครับ ไม่ต้องรออีก หนึ่ง ปี สอง ปี สาม ปี สี่ ปี ห้า ปีนะครับ ผมเน้น เหรียญที่ซื้อขายได้เลยในวันนี้นะครับ ก็ ดูคลิปของผมนะครับ ก็ลองดูว่ามันจริงไหม ผมซื้อจริงไหมนะครับ แล้วก็มันหาได้จริงไหมกับเหรียญพวกนี้นะครับ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ใช้เวลาค่อนข้างยาวอีกแล้วนะครับ พอได้คุยพอได้พูดนะครับ มันก็ไหลมาเรื่อยนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่รับชมจนจบนะครับ นี่ครับ จะสามโมงแล้วขออนุญาตขอตัวไปรับลูกที่โรงเรียนก่อนนะครับ เพื่อนๆ แล้วก็เจอกันคลิปต่อไปครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ